สวัสดีครับองอาจธนบุรีนะครับวันนี้พามาดูสมเด็จร้อยปีวัดระฆังนะครับปีหนึ่งห้าองค์นี้เป็นพิมพ์ไข่ปลาเรือนนะครับเห็นไหมครับตรงนี้จะมีหลุม อ่าไข่ปลาเรือนนะตรงมุมนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้มีรอยเว้านะครับ ให้พี่ดูพิมพ์ก่อนนะครับนะดูพิมพ์นะครับนี่เขาจะตัดเป็นเส้นนะครับพระมีความหนานี่นะครับด้านหลังนะครับเขาปาดลงแล้วเขาปั๊มกานะครับปากาจะติดลางๆนะครับบางองค์ก็ไม่ติดนะครับนะส่วนมากจะไม่ติดนะครับนี่เห็นไหมครับดูรอยตัด อ่าเอกลักษณ์ของร้อยปีนะครับนะนี่พร้อมกล่องเดิมนะครับอ่ะ ร้อยปีนะครับพี่ๆนะวิธีการสร้างเขานะครับคือหนึ่งเขากดพระลงแม่พิมพ์แล้วนะครับนะเขาตัดเสร็จเขาก็ตากให้แห้งนะครับตากแห้งเสร็จเขาก็มาเคลือบสีผึ้งนะครับบางๆแล้วก็ปั๊มตาทีหลังส่วนมากตาจะไม่ค่อยติดนะครับอ่านี่ คือวิธีการสร้างนะครับให้พี่ๆดูเลยนะ เห็นไหมครับนี่ อ่าไข่ปลาเรือนนะ ไม่มีอะไรเยอะนะครับจำเนื้อมวลสารนะครับนี่ อ่าจำมวลสารนะครับให้แม่นๆเห็นไหมครับมวลสารนี่นะครับสีผึ้งจะซึมเข้าติดในซอกบางๆจะไม่หนามากนะครับนะ เห็นไหมครับนี่เขาปาดลงนะครับนะ เห็นไหมครับนี่เขาจะปาดลงนะเห็นไหมครับนี่วิธีการปาดลงอ่านี่ครับตราติดนะติดบางๆนะครับ นี่นะครับ อ่าจำมวลสารนะครับจำพิมพ์ก่อนนะครับนะนี่เม็ดไข่ปลาตรงนี้นะครับ อ่าจำพิมพ์นะครับจำเอกลักษณ์ในการสร้างนะครับนะไม่มีอะไรเยอะนะครับฝาก กดติดตามฝากแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ